ลงไปหาหมอเพื่อน หมอบันดู
หมอเดือนนะ
เราจะกลัวเพื่อ
เรากวดเลือดกวดยังติ
อืม
เราเปิด24 ชั่วโมงได้ ฮะ
เปิดไปแล้วเนาะคนไข้นะฮะเปิดไปได้
สบายดีทุกคน
เปิดกับหาหมอซองซักผ้า
เดินทางอยู่เลยพี่น้องจ้า
ครับลูกชาย
เดินทางกระทันหันอีกแหละแต่เว้นผับประโทหาแม่ ตอนนี้5 โมงกว่าพี่น้อง5 โมง 11 นาที ขี่รถออกมา ใกล้จะฮอดทางดำเลยแหละ ก็ออกมาได้3 กิโล4 กิโล สิโทรหาแม่ตะเว้นก็บอกกลับคืนเป็นอีกแหละทั้งขี่ทั้งหาก ตัวห่อนขึ้นมาอีกแหละ เป็นตะเว้นผู้หักบ่โทรบ่ยอมโทร ว่าไข้ไปแล้ว ขี่ก็บ่ได้ขี่หักก็บ่ได้หักข้าวก็กินปกติ ไข้ก็บ่ได้ขึ้น เป็นอีกแหละ มันเป็นอะไรวะ ต้องใส่ยาต้านเชื้อคือ FC บอกแล้วเนาะมันมีเชื้อ ติดต่อ โอ้ยยาก็บ่ได้ถือบัดนี้ แหนนกระเพาะแหนนเลย เอามากินผัดยา สวัสดีเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
ฝนก็แยะๆพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บเลย
ลูกชายโทรมาบอก ลงมาพี่น้อง
ปกติสามนี้ยังแดดแต่ละมื้อ เผื่อฮอดก็6 โมงพู้นแหล้ว6 โมงกว่าๆ ไปจับนาทีนำกันพี่น้อง เราออกมาแต่บ้าน5 โมงเนาะ ตอนนี้ก็5 โมง 13 นาที ตอนบางได้นี่5 โมง 11ออกมาแต่บ้าน5 โมง ไปฮอดผมมันสิจักโมง เผื่อกลับลงมาอีกเฮาสิเอาลงมาพี่แหละพี่น้องเอ้ย มันอยู่ไกลเนาะ อยู่พุ่นกะ
เขาก็
ไกลหมอคือว่าหั่นแหละ รถล่างก็บ่สะดวกสบาย มีแต่รถวีโก้คอยาวเพิ่นแก่ถ่านหั่นแหละกับรถจักร เพื่อสิหารถไอ้น้องก็คือว่าหั่นแหละพี่น้อง เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละ เบิ่งเอา เบิ่งหนทางกับพี่น้องก็สิบ่ให้รถเพรถพัง น้ำมา ฝนตกน้ำเต็มอยู่
เขาก็เบิ่งอยู่พี่น้อง แต่เขาก็อยากลงมาพี่น้อง
เขาก็เบิ่งแล้วเนาะเฮ็ดได้สาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ อยู่เซยอยู่บ่ลูกเป็นก็ได้ มันก็เบิ่งนำกันนั่นแหละ
เขาก็ไปเอาหมอเอายังมาซักอยู่ต้องยาใส่สโลมมัน
โอ้ย มันบ่สะดวกสบายนำหนทางนี่แหละไปไสมาไสก็ได้ เพื่อสิออกวิดแต่บ้านน่ะเป็นครึ่งชั่วโมง
คือผู้เฒ่าอัน ไม่ตะกี้นะเราเศร้าก่อนเพื่อไปฮอด
ว่าหนทาง
เห็นบ่ไป
หนทางฮ้อน
เราเจ็บจนเศร้าเรา
เจ็บจนเซาแล้วมันฮ้อนอะลีลอพี่น้องเอ้ย
ไปฮอดรถใหญ่เซย
เฮานะใครหรือบ่ได้ลูกใส่รถ บ่ได้ค่ารถไถตะกี้ขายเครื่องเนาะท้องบักใหญ่ขี่รถไถไปซื้อ นั่งในเรือนรถไถเด้มันเต้นมันหย่อนไปเท่าใดปานนั้นยังได้ยากลูก ม่านดีแท็กหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตรวจเบิ่งเลือดตรวจเบิ่งว่ามันเป็นหยังหั้นนะ เอาไปโรงหมอโลดบ่เฮ้ยหรือจั่งใดหรือเอาลงมาหมอคลินิกหมออันเดือน เอาเข้าโรงหมอปากซอง
หมอแล้วได้นอนเหรอ
ได้นอนเลย ได้นอนกับมันอยู่กับเมียมันก่อนนั่นแหละเฮาก็ลงมาหา เอาเสื้อผ้า โรงหมอแล้วดีที่สุดหม้องเขากวดเห็น ไปหาอันนี้ก็เป็นครึ่งชั่วโมงหาอันสำมะโนครัว เจ้าของตื่นตื่นลึเสื่องเจ้าของหาจนเหือแตกเหือ
คอยในตู้สำคัญเด้อหนึ่ง
หาได้นะก็บ่พ้อ
ตู้จะเฮาจก
เราว่าอยู่ลือผ้าห่ม
เลย
โอ้ยจะเป็นประสาทคัก วันเฒ่าทนโอกะ
เอาไป
ใส่ห้องพื้นมันก็เปื่อยออกเบิดพี่น้องมันฮ้อน ห้องพื้นกันแดดอิหยังมันก็บ่อยู่ดอก <laughs> มันเปื่อยออกเบิดหนากันได้ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ บ้าน ลูกไผ่พุ่นแหละอยู่เฮือนในว่าซั่นเข้ามาแหละ โอ้จักสิอยู่ไสดีเนาะ จักสิพากันอยู่ไสดี เฮือนแม่ใหญ่กับเฮือนแม่ โอ้ย มืดแล้วได้พี่น้อง 5:30ละมืดแล้วปกติยังบ่มืดมืดฝน ฝนตกพี่น้องเอ้ยออกมาทางดำฝนตก ออกแต่บ้านเฮานะฝนยิยิยิ ออกทางดำว่ะ ฝนแห้งเติบแล้วผู้จนหงถีบ มันหากะหยุดนี่นะ โอ้ยุงตัวนี้เนาะมันก็อยากเข้ามาอยู่ห้องแอร์บ่ ตอนนี้ยังบ่ถึงหลักสามพี่น้องเอ้ย ใกล้สิถึงตลาดดงแล้ว แล้วก็กลับลงมาอีกโอ้ย แม่นยังก็เฮ้ยนะ เฮ็ดกระลืดอยู่ หน้ากระจกเจ้าเนาะ ฮอดเลยพี่น้องคำสั้นเด้ป้ายกันเลย บ่ฮอดชั่วโมงพี่น้อง เกือบ 17 นาฬิกา
เป็นคนบ่ตกแห่งบ่ฮอด
17:55 นาที อีก5 นาทีชั่วโมงพี่น้อง ไม่ถึง1 ชั่วโมงนะเกือบถึงนะพี่น้องเนี่ย นี่แว่นี่แหละ เออ
เพิ่ม
เกือบถึง1 ชั่วโมง
ไว้บอกเราจะดี ที่เอาเมื่อผลในดองมันใกล้ หมอ
น่ะคอยแม่อยู่ค่ะ แม่นสะอาดคิดฮอดบ้านแหละ เออสิเอาลงเมื่อ บ่แลใกล้หมอพุ่นแหละมองสะดวกสบายดองเอ้ย เอาไข้จังขึ้นมาใหม่ โดยไปได้ดองอยู่มันพม่าดองมันไส้น่ะ เออ หากมาเช้านี่บ่นี่น่ะ หากออกมาเช้านี่บ่
เพิ่นมาว่าตอนเช้าเลย
เออ ไปดองมันสิค่ำเฮาสิเข้าปากซองพู้น โดยดองโดย โดย มันมัว ค่ำมาละมัวฝนตกใส่แห่งมัว
ผ่าดังเดียวนะ
คนเลย
สิตั้งไสยาให้อัน ลูกไผ่กับลูกชายก่อนไสยาฮุบหอบเป็นจังได หากจักเทื่ออะไร
สองสามเทื่อ
บ่จนบ่แม่นจนจ่อยได้หั่นน่ะ
จ่อยแม่งถ่วงมาจ่อย
โหบลงได้ห่ะมันคันหากขี่คันหากแล้วมันอันตรายมันลงแห้งคนนะมันบ่คือเฮาแบบไข้ธรรมดา
ไปทางพี่ได้ไหมมึงหมอบุตร
หมอปากซองพู้นแหล้ว ลงเมื่อบ้านเฮาหม้องใกล้บ้านแม่พู้นแหล้วลูกเอ้ย ปัดนี่ติเฮ้ย
บอกแล้วแล้วในดองตะดอง
ดองเฒ่าเด้ซะ
ไปออกแล้ว
อืม
ไปพอว่าไหนมา
โน้ไปถาแล้วพู้นแหล้วทุ่มหนึ่งพู้นแหล้ว ดองหนุ่มนะ
เหมือนเราไปเตาเลยไปแล้วเลยมาเรือ
หนาวบ่ หึ
น้าบ่ได้
หนาวหน่อยหนึง
เป็นอะไรมันไข่บ่ได้เรื่องอะไร
โตฮ้อนมาบ่หรือจังได
เบิ่ง
ฮะ
กินพิษบ่จ้า
ธรรมดา เป็นเรากินน้ำเย็นมาจักบอกอย่าพากินอย่าพากิน
นั่นแหละบอกบ่พังแม่ว่าอย่าเพิ่งกิน
คาร่ำแบบบางอย่างต้องคาร่ำนะ
3-4 มื้อ4-5 มื้อพู้ ปิดแอร์แล้วได้นี่นะ เย็น
แล้ว
แม่โทรมาบอกอยู่ว่าอย่าให้กินอีลมปมโป
ลมผู้
มันบ่แม่นเล่นๆได้ท้องขี้ท้องนะขี้หากนะ
บ่ตายแล้วสิได้กิน หมอนี่ยังบ่เกิดไฟ
แล่นขึ้นมาหาโมงตรง มาฮอดพอดี เกือบ6 โมงนะอีก5 นาที มอนแอได้
ว่าแบบว่าอยากห้าง
สิเข้าโรงหมอปากซ่องพู้นแหละพี่น้องจ้าบ่อนใกล้บ้านเฮาแหน่ ใกล้บ้านแม่ย่าแหน่คอยนะเฮ้ย คอยไปคอยมา ฮอดซ่ากะยามัน กินข้าวอยู่บ่ซะมื้อนี้นะ
กินตอนเช้า
งั้นจะบ่อยากเขาตอนเที่ยงไปซื้อปิ้งไก่รักสาม
เที่ยง
โอ้ไปซื้อปีกไก่อยู่หลักสามบ่ หลักสามก็บ่ไกลๆ ไกลแต่ทางบ้านเขามันบ่คุ้ม
ซื้อข้าวหานี่เขาว่าแซ่บ งานสาว
ฮ้านผู้สาวบ่นี่นะ
สาวหน่อยนะ
ปากซ่องนะเมืองสองคอนพี่น้องแต่ว่า บ้านลูกไผ่เฮานี่กับบ้านเฮานะเมืองไชภูทองเนาะ
เงินหลัดกับมือจะพุทอง
เมืองไชภูทองผัดใกล้บ้านเฮาหลาย ไกลทางผัดยากอีกบัดนี้ เมืองเดียวกันอยู่แต่มันไกลพี่น้องโรงหมอก็มีอยู่ในเมืองไชภูทอง แต่ว่ามันไกล ไปหาสำมะโนครัวน่ะก็หาจนเฮือนปิ่น
เจ้าไว้ซะ
มาฮอดโรงหมอปากซ่องแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกมาสุดทางเนาะเป็นจั่งใดอาการน่ะลูกยังวุ่นท้อง ฮะ โอ้ฟ้าแมบเหลื่อมขนาดเลย มื้อนี้คนไข้คือบ่หลายปานใดหมอก็บ่หลายหมอเมื่อกินข้าวเบิดแหละ ไปย่าง ย่างตามหลังพ่อพู้น เฮ้ย ก็สิรอกวดเลือดเนาะพี่น้องผลตรวจ หมอยังขึ้นไปอาบน้ำว่าซั่นตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะยัน2 ทุ่มพู้นแหล้วสิลงมายังรอผลตรวจพี่น้อง ถึงโรงหมอแล้วเนาะพี่น้อง น้ำหนักจะลงโล2 โลมาติดมาสั่งดู
ยืนมานั่งเลยก็ได้
อีด่าผู้ขายก็บ่ได้ขายแล้ววะ ฮะ
กินยาก็ได้
ยืนมานั่งเลย
กินแล้วบ่ยาน่ะ
ตอนที่นอนอยู่กิน
มีแล้วยาน่ะ
นี่
โอ้หม้องนั่งก็คือเปื้อนเด้อเฮ้ย
โอ้ยเปลือกกระยามันเนาะ
เออรถหมอได้นี่น่ะ รถหมอกับรถคนไข้เขาบ่ได้จอดนอกเด้อรถจักรคนไข้เห็นบ่
ซักโลด
รถอัน
ได้ก็ซักโลดมันไม่ขายนะ
ย้านเข็ม
กินมันนั่นลง
ก็วุ่นท้องว่าซั่นหอบกันหาหมอกลางคืน คันบ่ได้นอนก็ ตรวจเบิ่งเลือดแล้วก็ให้หมอ จัดยาให้กินฉีดยาแล้วก็เมือนอนเรือนเราพู้นแหละ
เจ็บท้องก็บ่พากันไปซื้อยามากิน ซื้อยามากินลองเบิ่ง เขาต้องมัน ลงแฮง มันลงแฮง มันเมื่อย
อือ
จักถ่ายเทื่อหนึ่งสองเทื่อ จะไปซื้อมาโลดยานั่น มันเป็นสามสี่เทื่อ มันเมื่อยคน
ไปเวียก
เห็นมันไปถ่ายสองสามเทื่อ ไปซื้อมาไว้
ยาสุดดีเจ็บท้อง
ยาโอริโอก็ได้
นั่นแม่ย่าหานี่ว่าซื้อมาไว้
ยาตัวเองถ่ายก็ได้เทื่อ เขาต้อง
บ่ มันมีฮากนำนะ มันอันตรายเฮ้ย
เออ ก็ว่าเพิ่น
แต่ถ้าเจ็บท้องนะมันกินแต่ยามันก็ลง แต่มันฮากนำนี่แหละมันอันตราย ผู้พ่อใหญ่เลาถือติบข้าว บ่ได้อยากกินข้าวบ่ลูก ฮะ ให้พ่อไปออก ให้พ่อออกไปซื้อกิน เอาข้าว กินบ่
โอ้ย เขาบ่ได้ซื้อกินเด้อ บ่จักมันอยากเด้อ เขามีแต่ปิ้งไก่นะ
หมอผัดเมืออาบน้ำซะ 2 ทุ่มสิลงมาว่าซั่น โอ้ ตาย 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 ตอนนี้ทุ่ม 1 พี่น้อง แล่นรถลงมาชั่วโมงหนึ่ง แล่นขึ้นไปก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะ เฮาแล่นรถเข้าทางพู้นพี่น้อง ทางห้องพิเศษผู้บ่อนเฮาเอาเฒ่าแม่มานอนปีนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย บ่อยากมาเห็นมาพ้อกับโรงบาลนะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> มันก็บ่ม่มเนาะ โอ้ย อยากกินน้ำเย็นๆเด้พ่อมึงเอ้ย ออกไปซื้อให้หน่อยกว่าเฮ้ย
ซื้อเมื่อนะ
ในไสหั่นน่ะนะ
ตู้เย็นเขาได้ทำได้ไง
เฮ้ย
เอาเมื่อหรอ
กินมีนะแฮงกะอันนั้นแต่ว่า อิหยัง
ยาดีเจ็บท้อง
กินไปแต่ที่แม่นซะบ่
ของแม่บักเทนซื้อมาแต่ไทย
แม่นบ่
มันให้ข้อยกินมื้อเจ็บท้องมื้อนั้น อ๋อ 2 เม็ดเช้า
อีหล่าจักเป็นแนวใดอยู่กับเจ๊ดำพี่น้องเอ้ย ให้เจ๊ดำลงมานอนเป็นเพื่อนว่ะ จะพากันกินข้าวแลงกันยัง แม่บอกว่าต้มมาม่ากินเด้อลูกเด้อว่ะ คันโทรมาบอกแม่แต่เว็นมันก็บ่ค่ำบ่มืดแล้วเด้ เป็นตะเว็นพู้นว่าซั่น <coughs> เผื่อมันสิส่วงสิเซา เผื่อมันสิฟื้นเนาะ จะล็อกแล้วรถนะเฮ้ย มันจะรอคนตรวจพี่น้อง รอเบิ่งหมอใหญ่ก่อน หมอใหญ่ผัดขึ้นซะ เหลือแต่พยาบาลเพิ่นนั่งซ้อนร้อนอยู่สามสี่ห้าคน
ครับ โอ้ ไปเซเว่น